เออ ไอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ในเรื่องของที่ตรงที่สร้างบ้าน ได้มาโดยไม่ใช่กะได้มาโดยไม่ใช่มรดกตกทอด อีเซฝรั่งมั่นใจนักมั่นใจหนาว่าจะดำเนินการเอาผิดไม่ได้ เพราะลักษณะมันก็คล้ายๆกันกับที่ของพ่อพระเอก นะลักษณะมันคล้ายๆกันกับที่ของพ่อพระเอกพ่อพระเอกก็ซื้อมา ซื้อมาแล้วก็มีสัญญาซื้อขาย นะคะในที่ตรงนี้เขาก็เอาเอาเขาตรวจยึดเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นบ้าน นะหมายถึงสามเหลี่ยมทองคำ แต่ส่วนบ้าน เขาไม่ได้ทำอะไรมันก็เคยคิดมันก็เลยคิดว่าลูกสาวมันก็จะน่าจะมี มันน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะไม่ได้รับผิดอะไรเพราะว่าทางการเขาอาจจะอนุโลมให้ให้ทำที่อยู่ให้ทำที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้เนาะเออแต่มึงลืมคิดไปนะ <coughs> มึงลืมคิดไปนะ ว่าที่ตรงนี้มึงบอกว่าอะไรนะพ่อพระเอกนี่เป็นผัวน้อยของกูเหรอ มึงพูดน่ะ กูบ่มีผัวน้อยกูมีผัวผู้เดียวจ้ะ นะเออเขามาอยู่ในที่ตรงนี้คือเขาซื้อเขาซื้อที่ของกูค่ะบ่ได้เป็นผัวของไผของลูกลูกคนใดของนายประดิษฐ์เลยค่ะ นะ อืมไม่ได้เป็นผัวของใครเป็นผัวของแม่นางเอกค่ะอืม และที่ตรงนี้ทำไมถึงไม่โดนยึดก็เออ <coughs> จังไรใช่ค่ะจังไรจังไรแห้งมันคือได้แต่เรื่องแบบนี้แหละเออนะการที่ <coughs> เขา ไม่ตรวจยึดวันที่สร้าง วันที่สร้างอ่า รั้ว เราเป็นคนสร้างเอง เราเป็นคนสร้างเองเรายึด ยึดอะไรยึดจาก เนื้อที่ที่ทางป่าไม้เขาแจ้งมาว่าเขาตรวจยึดมันเป็นพื้นที่ตรวจยึดแค่ไหนแค่ไหนเราก็สร้างแค่นั้นจ้ะนะเราไม่ได้ทำนอกเหนือจากไอ จากที่ป่าไม้เขาเขา ทำการตรวจยึด ตรงนั้นคือเขาเขาเอาแค่นั้นจริงๆเออถ้าสมมุติว่า <coughs> มันมีความผิดในเรื่องของการซื้อขายทำไมเขาไม่เอาตั้งแต่เขตบ้านไปถึงสามเหลี่ยมทองคำ อืม นะ มึงบอกว่าเป็นเพราะที่ตรงนั้นมันสร้างพญานาคและที่ตรงที่ตรงบ้านมันก็ซื้อเหมือนกันหมายถึงว่าซื้อซื้อทั้งทั้งตั้งแต่บ้านไปถึงสามเหลี่ยมอ่ะทำไมไม่เขาเขาไม่เอาผิดตั้งแต่ตรงนั้น ตั้งแต่ตรงบ้านไปถึงสามเหลี่ยมถ้าเขาเอาผิดเรื่องการซื้อขายน่ะ เออ นะ ของลูกมึงน่ะมึงคิดดีๆนะอืมคิดดีๆนะ มันมีคนที่จะไปเป็นพยานนะจ๊ะ ว่าได้ซื้อขายจริงนะ คือคนที่ขายนั่นแหละ เออ นะ อยู่ดีๆ <laughs> อยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องเขาเออไปดูถูกเขาไปหมิ่นประมาทเขาเนาะ อืมพี่จำนงสวัสดีค่ะ นะ ถ้าสมมุติว่าเขาจะเอาผิดในเรื่องของการซื้อขายอืมของการซื้อขายอ่ะ มันก็จะต้องทั้ง มันต้องเอาทั้งแปลงที่ที่ซื้อซื้อไปใช่ไหมอืม นะทีเนี้ยมันด้วยเหตุผลกลใดกูไม่รู้แหละทำไมมันถึงเอาแค่สามเหลี่ยมทองคำเออและ อ่าใน ในคำพิพากษาน่ะ มันก็พูดได้โดยชัดเจนแล้วนะว่าที่เอ่อที่ตรงนี้แพ้หรือว่าอ่าทางป่าไม้ชนะเป็นเพราะว่า ใครบางคน ไม่เอาเอกสารสคหนึ่งตัวจริงขึ้นยื่นบนศาล เอาเพียงแค่สำเนา ที่ไม่มีการเซ็นรับรองจากเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้อง ขึ้นไปจึงแพ้คดีนี้ คำพิพากษากูไปคัดถ่ายมาหมดเลยมาหมดเลยกูอ่านให้ฟังไม่รู้กี่รอบ ที่แพ้คดีนี้เกิดจาก คนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ไม่หมายหรือนำเอกสารสคหนึ่งที่เป็นต้นฉบับหรือ หรือมีลายเซ็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นคือที่ดินขึ้นไปยังศาล นี่คือจุดที่แพ้ อืม นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าที่ตรงนี้มันมีสคหนึ่ง เออมันมีสคหนึ่งและกูไปดำเนินการมาทุกสิ่งทุกอย่างยังคงยังคงอยู่ยังมีสคหนึ่งและก็ใช้ได้จริง ไม่มีการยกเลิกใดๆทั้งสิ้น ทุกวันนี้ ที่ตรงนี้เป็นสคหนึ่งมีการเซ็นนะคะจากเจ้าพนักงานที่ดินนะ ว่าสคหนึ่งฉบับนี้มีอยู่จริงใช้ได้จริงไม่มีการถูกยกเลิกใดๆ อืม นี่คือความจริง ถ้ามึงไม่เชื่อมึงไปร้องเลย เออนะ มันรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ตัวจริงพอดีมัน <laughs> เหตุจังไดเขาเอาอันเอาอัน เอกสารให้ที่จริงแล้วมันมีอำนาจนะคนที่ดูแลเรื่องนี้มันมีมันสามารถใช้อำนาจศาลนะ เอ่อไป ยัง เอ่อ สำนักงานที่ดินให้เอา ฉบับจริงหรือไม่งั้นก็มีลายเซ็นของของเจ้าพนักงานที่ดิน ขึ้นสู่ศาลมันบ่เฮ็ด มันไปถ่ายเอกสารแล้วก็เอานั่นแหละขึ้นไป ศาลมันจะเชื่อไหมอ่ะทีนี้น่ะ แค่สำเนาน่ะแล้วมานั่งบอกว่าแค่เอกสารเก่าๆเอกสารเน่าๆ ก็ใช่สิมึงไม่ไปวิ่งเรื่องไง มึงไม่ไปขอตัวจริงไงตัวจริงมันมีอยู่ในสำนักงานที่ดิน ค่ะ เออ ถึงแม้ว่าตัวตัวจริงมันมีคู่ฉบับใช่ไหม อันหนึ่งมันจะอยู่ในสำนักงานที่ดินอันหนึ่งจะอยู่กับเจ้าของ ไอ้ที่อยู่กับเจ้าของนี่มันหายมันก็ยังเหลืออยู่ที่สำนักงานที่ดิน มึงไปขอคัดตัวจริงอยู่ที่สำนักงานที่ดินได้ เออ นั่นแหละค่ะ คือไม่ ไม่หมายศาลไปยังสำนักงานที่ดินเพื่อจะ ทำเรื่องนี้มึงก็ถ้าจะมึงจะนำไปเองมึงก็ทำได้แต่มึงไม่ทำอะไรสักอย่างมึงเอาแค่เอกสารเอ่อที่เป็นถ่ายสำเนาขึ้นไปเออ นั่นแหละ นี่คือจุด จุดชี้แพ้ชนะแต่มึงดำดันเขาเรียกอะไรอะ พลาดกูว่าไม่ใช่พลาดหรอกมึงตั้งใจมากกว่า อืมตั้งใจให้แพ้มากกว่า เออเจ็บใจค่ะแม่อุเจ็บใจจริงๆแล้วทีเนี้ยการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนคำพิพากษามันจะต้องรื้อ อย่างเดียวค่ะเพราะว่าศาลได้พิพากษาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือ สิ่งเดียวที่ต้องทำได้คือต้องรื้อใหม่หมดเลยเกี่ยวกับที่ดินผืนนี้ ค่ะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็มี ในกระบวนการที่ทำก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากแล้วก็มากอยู่นะคะเราซึ่งเรากำลังดำเนินการอยู่ณช่วงนี้นะคะตอนนี้ก็ปล่อยให้พูดไปว่าเออศาลตัดสินแล้วว่าเป็นป่าสงวนตัดตัดสินแล้วใช่ค่ะศาลตัดสินว่าเป็นป่าสงวนนะคะ แต่การที่อ่า จะ แก้ แก้คำตัดสินนี้ได้ก็คือต้องรื้อใหม่อย่างเดียว รื้อขึ้นมาใหม่ อืมค่ะ นะ